ก็หายเหนื่อยนะฮะ
ดีวันนี้ที่ร้านขายดี
ดีดีดี นะ ยิ่งเป็นผู้ให้เท่าไหร่ก็ยิ่งได้ครูอู๊ดใช่ไหม นะอันนี้พอก็มีคนมาบริจาคตั้งหลายบาทใช่ไหม เราทำเพื่อส่วนรวมโปร่งใสตรงไปตรงมาแล้วแต่ นี่เป็นรูปป่านะครับ ตืดๆไล่มา มีต้นไม้ก่อนนะครูอู๊ดเลือกที่จะลงต้นไม้ก่อน เดี๋ยวลองไล่ตามนะครับเราก็มีเครื่องเล่นด้วยนะฮะไม่ใช่มีอย่างเดียว นะฮะ นี่กำลังวาดอยู่ให้สวยงาม เอาเจ้าเราถ่ายต่อทีอ้าวสวัสดีจ้าจะมีน้องยัง เดี๋ยวก็ออกกำลังกายตัวนี้ เรามา ลองเครื่องก่อนนะครับว่าเราจะผอมไหม โอเคนะครับ นี่นะครับเวลาพอมาถึงต่อไปพอเรามาออกกำลังกายเราก็จะหันไปทางซ้ายเราก็จะเจอพยาบาลแสนสวยนะ แล้วมีป่าเล่นกีตาร์อยู่นะฮะ มีรูปช้างบินมีรูปพยาบาลมีบ่อน้ำร้อน มีเรืออะไรนะเรือหัวโทงเหรอฮะ
โลกหัวโทง
หัวโทงเป็นสัญลักษณ์ของระนองเลยใช่ไหม
ใช่ฮะเป็นทางภาคใต้
มาทางภาคใต้นะ มีผมนั่งเล่นกีตาร์อยู่แล้วก็มีพี่กระต่าย แล้วก็มีเอื้องหลวงโกมาโต เดี๋ยวเราก็จะมีเครื่องเล่นอีกประมาณ 4-5 ตัวนะครับ โอเคถ่ายครูวุฒิเยอะๆถ่ายผมน้อยๆ ดีเลยพอน้ำมานะหญ้าไม่ตายนะอย่างนะ
ครับใช่
หญ้ารวมได้หมดเลย โอเคครับขอบคุณครับชูสองนิ้ว
สต็อปเลยนะครับ
โอเค